ต๊ะ ตระการตาลูกสาวชูวิทย์แจ้งข่าวเรื่องพ่อเสียชีวิตค่ะ ต๊ะ ตระการตาลูกสาวชูวิทย์แจ้งข่าวลือพ่อเสียชีวิตได้เปิดภาพอาการล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด ทางผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากที่ก่อนหน้านี้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาประกาศว่าตัวเองป่วยเป็นมะเร็ง และมีชีวิตอยู่ได้อีกแค่ แปด เดือน พร้อมกับยุติงานภารกิจแฉต่างๆ เพื่อพักรักษาตัวก่อนที่จะเงียบหายไปค่ะ ซึ่งล่าสุดต๊ะ ตระการตาก็ได้โพสต์ภาพคู่อยู่กับคุณพ่อชูวิทย์ลงในสตอรี่ ไอ จี พร้อมกับระบุว่ามีข่าวลือว่าพ่อเสียชีวิตแล้วขอย้ำนะคะ พ่อตะยังไม่ตาย โดยภาพดังกล่าวคาดว่าน่าจะอยู่ที่ต่างประเทศ ชูวิทย์ที่มีใบหน้าสดใสยิ้มแย้มผ่านกล้องที่ลูกสาวถือถ่ายคู่กันนั่นเองค่ะ